Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็วันนี้อยู่กับพัดอีกแล้วนะคะ ในเกม Genshin Impact เนาะวันนี้พัดจะมาทำการเปิดตู้สุ่มตัวใหม่กันนะ
In adventuring as in
คะเป็นอันนี้เลย เป็นตู้สุ่มที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก้าวย่างพรางพราวนะคะ ก็คือจะเป็นตู้การันตีน้อง Klee นั่นเองนะคะ นักปาระเบิดตัวน้อยของเรา ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพัดเนี่ยเปิดไปทั้งหมดเท่าไหร่เนาะแล้วก็เติมไปเท่าไหร่ด้วยนะคะ ที่จริงพัดขอบอกก่อนเลยว่าการเปิดตู้สุ่มของพัดเนี่ยพัดแบบว่าไม่ได้เปิดโดยการเติมเงินอย่างเดียวนะคะ จะมีการฟาร์มร่วมด้วยเนาะก็คือเป็นสายฟรีด้วย แต่ก็เพิ่งมาเริ่มเติมเงินไม่นานมานี้นะคะ เพราะว่าอยากลองดูว่าการเติมเงินกับไม่เติมเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็พบว่ามันไม่ต่างกันนะคะ <laughs> ก็คือเกลือเหมือนกันจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูพัดสุ่มเนี่ยพัดก็ต้องบอกก่อนว่า ตอนที่พัดอัดคลิปนี้นะคะ พัดได้ทำการสุ่มไปหมดแล้วเนาะ แล้วก็จะมีแบบว่าบางคลิปบางช่วงบางตอนที่พัดไม่ได้อัดเอาไว้นะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวพัดจะ บอกไว้ในคลิปแล้วกันเนาะว่าพัดสุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของการสุ่มตู้นี้นะคะ ก็ เขาก็จะบอกนะคะว่าสุ่ม 90 ครั้งเนี่ยการันตีได้ 5 ดาวแน่ๆนะคะ 1 ตัว เดี๋ยวไปดูกันว่าพัดเนี่ยจะสุ่มครบ limit 9 ครั้งเลยหรือเปล่าเนาะ หรือว่าจะออกก่อนหรืออะไรยังไงนะคะ ไปดูกันได้เลย
Come on, enough procrastinating. Let's go.
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยัง
เฮ้ยได้มาแล้วได้มาแล้วนะทุกคนนี่เมื่อกี้นะคะ ก็หมุนกาชาไปนะคะแล้วก็ได้มาแล้วเนาะสำหรับน้อง Klee เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า แต่ว่านี่คือใดๆก็คือได้ น้องคนนี้นะคะ เยอะมากเลยนะคะ ท่านนายน้อยของเรา นี่นะคะน้องคลี
These bombs
น่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยใส่พายกระเป๋าด้วยโอ้โห
so heavy.
เดี๋ยวพัดจะมารีวิวให้ดูนะคะ วันนี้ขอดีใจก่อนยี่ โอเคค่ะทุกคนก็หลังจากที่เมื่อคืนนะพัดได้ทำการสุ่มน้อง Klee ไปแล้วก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวให้ดูแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดลงลึกมากเนาะแค่ดูว่าแบบน้องเขาเป็นยังไงนะคะ หลักๆนี่คือก็บอกได้คำเดียวว่าน่ารักนะคะ <laughs> ก็คือน่ารักมากดูดีดูท่าวิ่งดีคือโอ้โห น่ารักเวอร์ดูท่าวิ่งดี <laughs> ก็พัดสุ่มไปทั้งหมดนะคะ 7รอบนะคะ ถ้าเกิดนับรอบเก่าจากตู้เดิมนะคะ หลังจากที่ได้เวนติไปเนี่ย1ครั้งนะคะ แล้วก็พอมันรีเป็นตู้ใหม่เนี่ย ก็สุ่มไปอีก6ครั้งนะคะ รวมทั้งหมดก็7ครั้งนะ ได้น้องมาก็ถือว่าเกือบจะ แม็กซิมัมเลยนะคะ เขาการันตี9ครั้งใช่ไหม แต่พัดสุ่มไป7นะคะ ส่วนที่เติมไปนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจ 3,280 Primogem นะคะ แล้วก็ได้คูณ2มา หมุนได้ประมาณ4รอบนะคะ ก็รวมๆแล้วเนี่ย พัดเติมหมุนไป4รอบนะคะ แล้วก็ อีก3รอบนะคะ ก็มาจากการฟาร์มที่หนักหน่วงนะคะ แล้วเกิดใครถามว่าฟาร์มยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือง่ายๆเลยเปิดกล่องลง dungeon แล้วก็ไปลงที่เป็น100ชั้นนะคะ ให้มันได้เพชรมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย คือพัดก็เก็บไปเรื่อยอะ แล้วคือทุกคนเข้าใจ feel ป่ะว่าแบบเราบางทีอะนะสำหรับสายฟรีอะ คือเราเก็บเพชรมานานอะ เราเก็บมาตั้งนานกว่าเราจะได้หมุนแต่ละทีใช่ไหม แล้วพอเราหมุนแล้วมันได้เกลือ <laughs> มันก็หัวร้อนใช่ปะ พอมันหัวร้อนมันก็เลยเติมแม่งเลยเว้ย <laughs> คือถึงพัดจะเติมเงินมันก็เกลืออยู่ดีนะคะ สุดท้ายมันมาออกเอาตอนที่เราเปิดฟรีนะคะ ก็คือไปฟาร์มอีกรอบนะ ไปลงดัน แล้วก็ผ่านชั้น8ได้มาประมาณ300เพชร แล้วก็เกมแจกอีก200 ก็เอามารวมๆกัน แล้วก็หมุนได้อีก1รอบนะคะ ทำให้ได้น้องมานั่นเอง ก็พูดง่ายๆว่าเกมนี้ไม่มีอะไรการันตีนะคะ จริงๆถ้าสายฟรีเนี่ยแบบไม่รีบแบบพัดไม่ได้หัวร้อนแบบพัดเนี่ยก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆเปิดไปก็ได้อย่างเงี้ย ก็โอเคนะ ค่อยไปเติมเอาวันที่แบบว่ามันจะหมดแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้อยู่นะคะ แต่ใดๆก็คือเราได้น้องมาแล้วนะ ฟาร์มแร่ไวมากเลยเมื่อกี้ ลองปาใส่แร่ก็คือทีเดียวนะคะ แร่แตกหมดเลย แปลง นี่ แต่คือแบบปลื้มท่ามากเลยนะคะ ท่าเดิน นี่แล้วก็นี่นะเป็นอีก skill หนึ่งของน้องเขาคือแบบว่าเขาจะสามารถมองเห็นไอเทมนะคะ ที่อยู่ใน mouse pad นะคะ ได้ด้วย นี่มันจะเป็นขึ้นเป็นรูปมือใน map นะ สำหรับแบบดอกไม้หรือว่าของที่เราจะเก็บเอาไปอัพตัวละครนะคะ แล้วก็เดินตาม map ได้เลยถือว่าสะดวกอยู่นะ คือพัดชอบท่าเดินน้องมากนะน้องตัวเล็กน้องสะพายกระเป๋าแบบ แล้วก็วิ่งเนี่ย มีการกางปีกด้วย <laughs> น่ารักเวอร์ ก็เมื่อกี้ก็ลองตีๆไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปหา monster นี่ไง นี่ไง โห พูดปั๊บเจอปุ๊บเลย นี่นะคะ ก็เป็นการโจมตีของน้องอ่ะ อัน skill นะคะ ของน้องเขาก็จะเป็น เวลาตีปกติใช่ไหม เขาก็จะแบบปล่อยระเบิดออกไปนะคะ ถ้ากดค้างมันก็จะเป็นการยิงดอกไม้นี่ นี่ปล่อยปาระเบิดไปนะคะ ถ้ากดใช้ skill ของเขาก็คือเขาจะปาระเบิดลูกใหญ่อะค่ะ ออกไป2ลูกนั่นเอง นี่แต่นี่คือมันเป็นธาตุไฟด้วยกันเนาะ มันก็ต้านทานแล้วน้องก็คือยังแบบอ่อนแออยู่นะคะ เดี๋ยวเอาคายะฆ่าแป๊บนึง ไปดูตัวที่แบบมันไม่ต้านทานกันดีกว่านะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปปั้นน้องยาวๆไปนะคะ ฟาร์มเลเวลให้น้องเนาะ เอาของอัพต่างๆ ก็คือตอนนี้คือ จนบัตรเวลมากนะคะ ไอ้ที่มันเพิ่มเลเวลเนี่ยคือพัดใช้หมดแล้ว เพราะว่าพัดเพิ่งแบบเลื่อนขั้นตัวละครที่พัดใช้หลักๆไปเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้อัพเลเวลเลย ก็ฟาร์มยาวๆไปนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้คิดว่าน่าจะมา live stream เนาะ ให้ดูว่าฟาร์มของอัพน้องเป็นยังไง นี่ปลาหมู นี่แน่เจ้าหมู นี่ไงข้างหน้าเรามีศัตรู ใครอะ เดี๋ยวดูซิ อ๋อ ทันจิโร่ <laughs> คือทุกคนเรียกไอตัวนี้ว่าทันจิโร่อะมันคือมันขำดีนะ นี่นะคะ อันนี้เป็น skill ปล่อยระเบิดอันใหญ่ออกไปนะคะ อันนี้ก็ปาระเบิดอันน้อย คือ damage น่ารักมากเลยตอนนี้ เพราะว่า <laughs> ยังไม่ได้อัพอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ใส่ artifact ไปก็ยังไม่ได้อัพ artifact เลย นี่ อันนี้จะเป็นการกดโจมตีค้างนะคะ มันก็จะปล่อยดอกไม้ขึ้นมา เดี๋ยวพัดขอเก็บ stat แป๊บนึงนะว่าแบบจะได้ ulti หรือเปล่า ultimate skill คนอื่นเขาเรียกแบบนี้เปล่าไม่รู้นะ คือพัดแบบ ไม่ได้เซียนนะคะ เพิ่งมาเล่นเกมนี้เนาะ แล้วก็ไม่ได้เป็นสายที่แบบว่า information แน่นขนาดนั้นเนาะ ก็เล่นเอาสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ปล่อยออกไปไม่โดน ปา นี่คือแบบตีไปวันเนี้ยจะตายไหมก่อน นี่ไง ulti ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดู ulti กันว่าใช้ยังไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทันจิโร่จะตีเรา นี่ ultimate อ๋อ ก็คือมันจะมีดอกไม้มาช่วยยิงเห็นไหม ก็คือเป็นดอกไม้ออกมาช่วยเรายิงนะคะ ตอนที่เราโจมตีปาระเบิดเข้าไปอีก นี่แน่ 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 เอาไป เอาไป เอาไปกิน นี่เบิ้ลไปเบิ้ล นี่ก็กำลังปั้นตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะ ได้มาแบบ ได้แต่ตัวที่ไม่อยากได้อะ คือพัดอยากได้ฉีฉีอะตอนเนี้ย แต่ว่าได้น้องทนนี้มาก่อนนะคะ น้องแว่น นี่ก็ประมาณนี้นะคะ skill ของน้องก็ตีไปประมาณ3วันนะ ในที่สุด monster ก็ตายสักที <laughs> เดี๋ยวต้องให้เวลาพัดไปแบบ ไปฟาร์มเวลแล้วก็ไปปั้นน้องก่อนเนาะ แล้วเกิดว่ามันมีอะไรตรงไหนเนี่ยพัดอาจจะมารีวิวอีกทีนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าพัดไม่ได้เป็นฝ่ายแบบ information แน่นๆแบบนั้นน่ะ ก็อาจจะไม่ได้รีวิวแบบว่าแน่นลึกมากนะคะ ก็เอาแค่แบบที่ใช้งานโดยรวมแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ รีวิวสั้นๆสำหรับน้อง Klee นะคะ แล้วก็ รีวิวการเปิดตู้สุ่มนะคะว่าเจ็บไปทางหัวใจมันเป็นยังไง <laughs> โอเคค่ะ ก็ใครที่ยังไม่ได้น้อง Klee นะคะ ก็ขอให้สุ่มได้ไวๆเนาะสำหรับคนที่ได้แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราตอนนี้ยอด sub 800 Subscribe แล้วนะคะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคนที่ Subscribe มา ใครไม่กดรีบกดเลยนะจ๊ะ วันนี้พัดก็ลาไปแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย